เอาของผู้ใดเนี่ย ของผู้ใดเนี่ย เอาขึ้นนั่งนิ่งดีเลยนี่นี่ โอ้ย เฮ้ย เชบหันเบิ่งกล้องแน่นี่ เอ้ยเป็นแต่แซ่บครับเดี๋ยวนี้ ป้าโธ่ ปิ้งยักบาทเดี๋ยวนี้
ปิ้งของแม่ค้า
โอ้ของแม่ค้าบ่น้องเฮาบ่ <laughs> โอ้มาผิงไฟซื่อ ปิ้งไว้นี่ไผอยากได้หยิบไปเลย จ่ายเงินบ่จ่ายบ่เกี่ยว <laughs> แม่ค้าบ่ได้สนใจดอกนี่ แม่ค้า ปิ้งไว้นี่ไผอยากได้หยิบไปเลย จ่ายเงินบ่จ่ายบ่เกี่ยวโอ้ยคือดีแต่แม่ค้า ตลาดบ้านกุดหว้านี่คือดีแต่เอา นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเมื่อนี้วัน พฤหัสบดีที่หกนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับอืมเอาเบิ่งของพ่อใหญ่สมหมาย ของพ่อใหญ่สมหมายเหลือตัวเดียวนี่บ่
ครับครับครับ
เอา ตัวเดียวนี่แหละ
หมื่นเจ็ดพัน
แม่สาวบ่ใหญ่ไหมโอ้แม่สาวใหญ่เลย
ไงเลยหนัง
สาวข้างบ้านบ่
สาวกลางบ้านเออนี่ดักบ้าน
<laughs> สาวข้างบ้าน ใหญ่เลยบักใหญ่เลย
บามันแท้นะนี่โบดพร้อมสีดำสีดำ
เออบามันแท้ ร้อยสี่สิบพุ่นละความสูงขึ้นเนาะ
เออท้อง
ร้อยสี่สิบแข้งขาดีแต่นี้มีบักใหญ่เลย
เฮ้ยแข้งขาประกันให้ทุกสอน
บือเรื่องยาว
ยังไง
น้ำในดี สมบูรณ์แม่สาวข้างบ้านจักปีกว่าใหญ่ไหม
สองปีกว่า
สองปีกว่านะครับเล็บก็ดีแข้งขาแต่นี้บ่มี
อืมบ่มี
ราคาเท่าไหร่ล่ะใหญ่ไหม
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพัน
เออต่อได้นิดนิด
หันลิ้นน้ำอยู่บ่ครับหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพัน
ต่อได้นิดนิด
โอ้ยพระผมหันลิ้นครับเห็นไหมต่อได้ริดริด
นิดนิด
เอา ต่อได้ริดริดหมื่นเจ็ดพันต่อได้นิดนิดเหลือตัวเดียวมือเนี่ย เหลือตัวเดียว เอาเบอร์โทรใหญ่ไหมครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
หกสี่
หกสี่
หกสองห้า
หกสองห้า
อืมไม่ว่าดี
หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพัน
พ่อสมหมาย
ต่อได้นิดนิด
<laughs> พ่อสมหมาย จากอำเภอเมยบัดรี
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้ได้มาจากโตครับมื้อนี้
มาสี่ตัว
เอาเหลือตัวเดียวนี่บ่
เหลือตัวเดียว
เอาขายดีปานกบตัวนั้น
กับไก่เขามา
เอาหมด
ไก่ เป็ดเอามา
เอา
อ่าไก่เอามาสองวัดแองแสง
เอาบ่เอาชุแนวตัวเลยนี่
เออกบเอามาสิบวัดแองแสง
โอ้ หมดแองแสง
บ้า
พอใจปือมาเอาบ่กบ
เพิ่นเอาไก่เอาเป็ดสองโตปื้อ
เป็นยายปืนอ่ะเอายายปืนเอาเป็ดมือนี่
เออ เออเพิ่นสั่งเป็ดแล้วมืออยู่พ้นท้องบ่เลี้ยงเป็ด
โอ้นะครับเอาชุดนี้ได้ไงไหมแต่ว่าเงินนี่ กบกระเป๋าหนึ่ง
กระเป๋าหนึ่งไก่
งัวกระเป๋าหนึ่ง
งวดกระเป๋านี้
ไก่กระเป๋าหนึ่ง
เออนี่นะคนละกระเป๋า
เป็ดกระเป๋าหนึ่ง โอ้แสดงว่ามีหลายคนนะไม่ ใหญ่สมัย เสมือน หวัสดีครับได้หลายตัวว่ามื่อนี่ พ่อใหญ่ไหมเอาเป็ดเอาไก่เอากบเอางัวมาเงินคนละกระเป๋า คนละกระเป๋าแสดงว่าบ่หน่อยคนนะเนี่ย เออเอา เอาขอบคุณหลายยายไหมเด้อเอาเบาเล่นไปกับยายไหมเด้อครับเด้อขอบคุณได้หลายครับ เออเจ้าของโมมี่ได้หาอยู่เดี๋ยวนี้
ขายบ่รอบักแดงน้อยนี่
ห้อยคมขายบ่แดงน้อยเนี่ย
หมื่นห้าขายบ่
ขายบ่ห้อยคม
รู้ว่าพ่อเจ้าของเถอะ
แดงน้อยนี่ เจ้าของไปใส่แล้วบ้านี้
ขายบ่หมื่นห้านี่
เออ ห้องหาเจ้าของเอาเนี่ย ไปแล้วบ่มีเจ้าของ เจ้าของบ่มี
เจ้าของบ่มีก็บ่ซื้อ
บ่มีก็บ่ซื้อเด้ แม่กับลูกของเฮาบ่ครับบ่ ห้อยเขียว ห้อยเขียว แม่ลูก
ครับผม
เอาห้อยคมบ่ โอ้ห้อยคมแม่ลูกลูกตัวเมียอย่างดีบัดนี้
ครับแม่ก็ท้องแล้วครับ
โอ้จักเดือนแล้วแม่นี่
ที่เขาหาเดือนแล้วครับ
โอ้หาแล้วเป็นอันอันอันลูกแรกเพิ่นบ่นั่นน่ะ
บ่ลูกสองลูกสองลูก
โอ้อันนั้นลูกที่สองอันที่สามอันที่สามนี่
ลูกตัวที่สอง บ่อันตัวใหญ่มันเอาขึ้นรถให้บ่เลย
โอ้หนึ่งสองอันที่สามนี่นี่
ครับในสามในท้องครับ
โอ้ เอาบือลึงยาวๆนี่ล่ะแม่เพิ่นอ้างลึกๆนี่ล่ะเนาะสูงร้อยเท่าใดนี่ห้า สี่สิบ
ไม่มันมันสูงมันร้อยสี่กว่าบวก
สี่สิบบวกน้อยหอยโคมเนาะ ลูกเพิ่นสีแดงขึ้นยาวดี
เปิดอยู่สี่ครับเปิดอยู่สี่สิบ
ลูกเพิ่นขึ้นงามแต่สีแดงๆนี่
รสชาติแต่ที่นี่อยู่ในท้องพริกแดงนี่อยู่ในท้องพริกแดง้
หมดสัตว์ โอ เนี่ยครับบือลึงเด้อลูกเพิ่นเด้อเด้อ
ไปไม่หลอดความ
เอาอันนี้เป็นลูกตัวที่สองอันที่สามนี่
ที่สามในท้อง
อืมจะไปแล้วนี่ ชึบแม่ร้อยสี่สิบบวกเอาแข้งขาดี
ประกันให้ครับมดลูกออกดากออกหนีออก
น้ำในได้ประกันให้เลย อืมประกันให้หมด
ประกันเบิด
ของห้อยคมนี่ประกัน
กี่ไรบ่งามบ่เงาบ่ปากต่อปาก
อืม
เนี่ย
นี่ สี่หมื่นบ่ครับ
ครับเปิดซีซี
โอ้หลักสี่หมื่นแต่
เปิดซีครับ
แต่ว่าคุยกันได้มีอยู่หมองจะขายมีอยู่
ต่อรองกันได้นิดหน่อย ครับ
อืมหมองจะขายมี
เออเปิดซีครับแต่ว่ามองขายมีครับมองขายมี
ลูก อืมเปิดสี่
เออรถไหน
<laughs>
กันร้อยโลนี่กันส่งฟรี
เอาลูกเพิ่นก็หูแท้นี่
ครับโอ้โห
ไอ้ดมกล้องไปเลย ดมกล้องไปเลยลูกเพิ่นน่ะ
ที่นี่เพียงแดงได้ทองเลยครับ
เออพริกแดงว่ะโอ้อันที่สามนี่พริกแดง
เราห้าเดือนแล้ว ครับผม
อืม
แม่ก็หูกันละหูเพิ่น
แม่ก็หู้อืม
หูกันบ้าน
อืมเงาบ้าน สี่หมื่นเนาะต่อน้องได้เนาะได้โคมเดียวเนาะ
ครับผมเปิดที่มือ ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
สามสามเจ็ดเก้า
สามสามเจ็ดเก้า
ขายได้ทั่วโลกแต่ว่าอยู่ในประเทศไทย
<laughs> ขายไปได้ทั่วโลกแต่ว่าอยู่ในประเทศไทย
ผู้ผู้ซื้ออยู่ประเทศนอกแต่ว่าซื้อพี่น้องเลี้ยงอยู่ในไทยไปส่งให้ได้
แมนครับซูเมอร์นี่มัน
ยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซูเมอร์นี่มันสื่อสารกันได้ นะครับเจ้าของเงินอยู่ไต้หวัน
ครับมันเอาไปเลยครับ
ส่งมาเลยแล้วก็ให้
เอาเงินปลายทางนะกับบัญชีผมบ่มีเด้อ
อืม ให้พ่อเลี้ยงอยู่สักคนก็ได้
ครับไปส่งเลยครับ
<laughs> ท่านสมัยซูเมอร์นี่ สี่หมื่นโทรมาหาคมมีหมองขายอยู่เด้อ
ครับ เอาเงินปลายทางครับเอาเงินปลายทาง
อืม เบอร์โทรนี่เบอร์นี่ละ
ครับผม
บ่ได้เปลี่ยนนักเที่ยว
ศูนย์เก้าสามสามแปดเก้าสามสามเจ็ดเก้าห้อยคมบัวงาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามสามแปดเก้า
สามแปดเก้า
สามสามเจ็ดเก้า
สามสามเจ็ดเก้า
ติดต่อได้ทุกเมื่อครับ
ทุกเวลา
ครับผมทุกเวลา
นอนหลับอยู่กับเสดิร์ด
ครับครับ
นอนหลับกับเสดิร์ดตื่น
ครับ ติ้งติ้งมาดิก็โอ้ยรับ
เสดิร์ดดงขึ้นมา
ครับ ส่งถึงที่
นั่งขึ้นมาโมกโกกนอนลงคือเก่า
ครับ ครับโอ้โห
ฟางนอน
ประกันแข้งขาหมดลูกออก
<laughs> ห้อยโคมง่วงงาม
ครับผมบังเลยบัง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 ตะปากเลยบังเราเราเล็บหนาดีครับ
แมน โอ้กินยาดี
เอาไปเด้อทักษิณเรามาแล้วว่าวัวก็ต้องจะจะฮอตเหมือนเดิมมาแหละวัว
ฮอตเหมือนเดิม
วัวก็จะเหมือนเดิมราคามันก็เหมือนเดิม
เออ อืม
เกษตรกร ส่วนใหญ่เนาะ
ติ่งขิ้งได้
ครับให้ให้เกษตรกรนี่มีอยากมีกินเพราะยังทักษิณกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม เออเอา
ซื้อไว้ซื้อไว้
<laughs> อันนี้ของผู้ใดหมู่นี่
ครับของกันทั้งคนละ
โอ้เพิ่นมาถามอยู่บ่บ่มีเจ้าของขอบคุณหลายห้อยคม
โอ้ครับ
ขอบคุณหลายเด้อ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณหลายครับ แม่กับลูกว่านอนกองกันอีเล่อยู่นี่ เอา เท่าใดล่ะแม่กับลูก คือมันนอน มีเบอร์ยืนบ่
หมื่นแปดห้าร้อย
โอ้นอนฟังง่ายนี่ลูกคนนี้โอ้ยคือนอนดี
ดีมันอิ่มแล้วเลี้ยมหญ้าแห้ง
มันอิ่มเล่มหญ้า แม่กับลูกนี่บ่
จักบาทแล้วครับผมเนี่ย
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าร้อยแม่กับลูก ลูกตัวผู้บ่ อ๋อลูกตัวผู้ เอาลูกใส่กล้องเบิ่งนะ
ลูกใส่กล้องกันนะ
โอ้ยกินยาเจียงอิ่มเลย ว่ามันตื่นแต่ตีสามตีสี่เห็นบ่เนี่ย
ตั้งกินยาดีที่เรา
อืม ตื่นตีสามตีสี่มันก็นอนเนี่ย คือกันกับคนนี่แหละแม่นี่ลูกแรกเพิ่นบ่หรือลูกสอง โอ้เป็นลูกแรกเพิ่น แม่กันที่ร้อยสามสิบเด้อนี่เด้อเอาลูกแรกเพิ่น เชิบนี่ นะครับนี่คือหูแต่แม่ หูแต่แม่เพิ่นน่ะ
ผู้หญิงพร้อมเนาะ
เอางัวผู้หญิง
ครับบ่มีผัวพร้อมแล้ว
เอางัวผู้หญิงเลี้ยงบ่
ครับ
เอาผู้หญิงผู้เลี้ยงกับโสดอย่างดี
สวดอย่างดี
ลูกตัวแดงๆนี่ลูกลูกตัวผู้เด้อลูกแรกเอา
หมื่นแปดพันห้าร้อยตัวได้ยังน้อยอยู่
หมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะแม่กับลูก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อได้จักหน่อย มีหมองขายอยู่ เจ้าของงัวอีหลีนั่นคือเป็นผู้หญิง โสดพร้อม <laughs> เอาแต่พ่อเพิ่นหูเนาะ แต่พ่อเพิ่นหูนี่ หมื่นแปดพันห้าร้อย เอาเบอร์โทรครับ เบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามแปดสาม
สามแปดสาม
สองสามเจ็ดศูนย์
สองสามเจ็ดศูนย์ อันนี้คือเบอร์เจ้าของเบอร์
นี่เจ้าของเบอร์เจ้าของ
บ่แม่น <laughs> โทรมาเบอร์นี่
ครับ
พ่อหยังครับนี่
พ่อเรียนครับ
พ่อเหรียญจากไสครับ
พ้นท้องหมด
โอ้พ้นท้องเหรียญเนาะ
ครับ
เจ้าของงัวที่แท้จริงคือเป็นผู้หญิง
ครับ
โสดพร้อม
แปดพัน
หมื่นแปด
<laughs> ขอบคุณหลายนะครับ
ครับครับ
เอาพ่อใหญ่ บ้านสนใจ งัวเฮาบ่ครับผู้นี่แม่นบ่ เอาบ่แม่นบ่ โอ้มาซื้อไปเลี้ยง อันนั้นแม่นเจ้าของงัวบ่ครับ <laughs> คือเป็นตาหนาวแท้ โอ้เป็นตาหนาวแท้เบิ่งมาทางพี่กันบ่นะ พ่อใหญ่เบิ่มอยู่ไสงัว
ผมมีครับผมขายหมดเลย
เอาขายหมดแล้วเอาเอามาจักโตมื้อนี่
เอามาสามตัว
เอาขายหมดเลยสามตัว ห้อยลงอย่าเฝ้าไป ห้อยนะลง เอาห้อยลงขึ้นรถแล้วบ่ ขายแล้วบ่ โอ้มาซื้อ เอา ได้ได้ซาโลเล่สิมาซื้อ สิเมื่อแล้ว มาซื้อ อืม ใส่ของพ่อใหญ่ม่วนบาทนี่
นี่ครับนี่จอยกับนี่ อ้วน
เอาจอยกับอ้วนมานำกันมื้อนี่
ครับตัวนี้จอย
อ้วน อ้วนผอม
อ้วนทั้งอ้วนทั้งผอมครับ
เอาตัวอ้วนก่อน
เอาตัวอ้วนก่อนเนาะ
เอาตัวอ้วนก่อนนี่
ครับ
ใหญ่ๆนี่ล่ะนี่
แม่นี่ห้อง
ร้อยร้อยเท่าไรสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปพูละครับ
อืมหางบางยาวเลย
หางเงา
แข้งขาดีย่างให้เบิ่ง
แข้งขาดียางให้เบิ้งช่วยช่วย
หมู่เพิ่นไปบ่นี่เพิ่นหมู่
งูเพิ่นไปเหลือจะเพิ่นตัวเดียวอ่ะ
โอ้เหลือแต่เพิ่นหมู่เพิ่นขึ้นรถเมื่อกี้เป็นชาโลเล่
ครับ
ที่ห้อยลงเอาไปนั่น
ครับ
โอ้เหลือแต่เพิ่นเพิ่นได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่นี่
ไม่ได้ลูกตัวนึงแล้วตัวทองสีข้าทองนู่นเนี่ย
โอ้ตัวหนึ่ง อืมตัวสองจะไปแล้ว
ครับ
เอา ตำนี้ผมมีโดยนายนายหางสวยเด้อพวกหางลากดินหมดแล้วนี่
ครับ
ได้ลูกเดียว ราคาเท่าไหร่ล่ะยายม่วน
ราคาสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
โอ้อันนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แปดหมื่นห้าร้อยมั้ง เออ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อนี่ของพ่อใหญ่ม่วน
ครับ
ไอ้หมูเพิ่นขึ้นรถครับเพิ่นเลยห้นน้ำหมูเพิ่น
อืม
เอาสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับได้ลูกมาตัวเดียว
ครับครับ
สองสองนี่จักเดือนแล้ว
สอง ได้สี่เหรียญเหรอครับ
โอ้สี่แล้ว
ครับ
อันที่สองนะครับอันที่สองสองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
แม่จ้อยๆเด้บาทนี่
แม่เจ๊จ้อยเอาหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อย
ครับแม่ง่วงคักๆตัวใหญ่ๆนี่หมื่นห้าร้อย
แม่งัวคัก ได้ลูกมาจักตัว
แต่ลูกมาหนึ่งตัวแล้วนี่
โอ้ประมาณหนึ่งตัว
ประมาณหนึ่งตัว
ได้ลูกมาประมาณหนึ่งตัว หนึ่งตัวนี่ใส่คำว่าประมาณอยู่บ่ยายม่วน <laughs> ได้ลูกมาประมาณหนึ่งตัวเอา <laughs> ใส่ถือว่าภาษาไทยนี่ที เอาได้ลูกมาตัวเดียวเด้อนี่
ครับครับครับได้ลูกหนึ่งตัวแล้วครับ
แข้งขาดีแม่จ้อยๆนี่ ราคาเท่าไหร่แม่จ้อยๆนี่
ราคาหมื่น ห้าร้อย
หมื่นกับห้าร้อย หมื่นกับห้าร้อย
ครับ
หมดตัวนี้ของยายม่วนหมดนี่
ครับครับพี่สองตัวนี่
โอ้มีสองตัวเท่านี้เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
เจ็ดแปดหกสาม
เจ็ดแปดหกสาม
ครับ
พ่อใหญ่มวล
ครับสวัสดีครับ
จากอำเภอนามน
ครับครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์โทรมาเลย
โทรมาเลยครับ
อันนี้ เออเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เออสองหมื่นเจ็ดพันร้อยอันนี้อันนี้หมื่นเดียว
อันนี้หมื่นห้าร้อย
โอ้หมื่นห้าร้อยเอาโทรโทรมาหายายมวนได้ขอบคุณหลายยายมวน
ครับครับครับขอบคุณ
อ่านั่นนั่น
เอาของยายใสเดี๋ยว
ครับ
เบิ้งน่ะ
แง่งแง่งนี่ใส่พ่อใหญ่สุกเจ้าข้าวกัน
คนรูปรอ
หมด หมดแล้วบ่ครับมื้อนี้
เมื่อแล้วครับเมื่อแล้ว
หมดแล้ว
ไปตัวนั้น
เอายายใสบัดนี้อ๋อ
สิบเอ็ดห้าร้อย
เงี้ยวๆนี่นะ ป้าดำๆเงี้ยวๆเพิ่นได้ลูกนี่แม่ แม่สาวลูกหนึ่ง
ได้ลูกได้ลูกเดียวเลยลูกเดียว
โอ้ได้ลูกเดียวแม่นี่สูงร้อยสี่สิบ
เออสิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยบือลึงกันยาว
เนี่ยนะ
แข้งขาดีหางกันยาว
อ่า
ได้ลูกมาตัวเดียวแยกไปแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวแยกไปละ
สูงร้อยสี่สิบบวก
เบิดเท่านี้ล่ะ
หมดเท่านี้ สมบูรณ์
สมบูรณ์
หู้ เชื่องเป็นจะเอาไปเลี้ยง
เลี้ยงยอดเลย
<laughs> สุดยอดเลย
ศูนย์หกสอง
ราคา
บ่แล้วโอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อืม <laughs> ราคา
สิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เก้าศูนย์หนึ่งสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสาม พ่อจะใส่
ขันบ่เป็นสิบ่ขับบ่เอิ้นพญายใส
ยกโป้ เออขันพ่อยกโป้นี่บ่เอิ้นพ่อจะใส่
ห้าสิบกิโลส่งฟรีเด้อ
โอ้ห้าสิบกิโลส่งฟรีเอาโทรมาบนนี้ได้ครับหนึ่งหมื่น
ขันโทรมามื้อนี้เด้อขันผู้ใดต้องการ
หนึ่งพันห้าร้อยอืมเอาโทรมาหาพ่อจะใส่ไปเลี้ยง
ครับ เฝ้าเฝ้าโทรมาไปใจด่วนด่วน
ด่วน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 
ด่วนเด้อด่วนเด้อ
แม่กับลูกของไผ่นอนนี่บ้านนี่ ฮะของเฮาบ่
ซื้อไปเลี้ยงครับซื้อไปเลี้ยง
โอ้เอาไปเลี้ยงแล้ว โอ้ ซื้อไปเลี้ยงแล้ว ซื้อมาเท่าไหร่แล้วนี่ ขอนนี่นายห้อยนั่งดีเลยนี่ ใช้ห้องเฮาเลย
อันเดียวกันครับพ่อ
โอ้น้ำกันบ่
เพื่อจะได้ลงคนละอัน
กับพ่อใหญ่ม่วนนี่นะ
คนละปกเอาวะ
ฮะ ทายทายเราได้เมื่อกี้ น้ำน้ำใหญ่หรือจังได อืม ห้อยบอม ยามเก้าบ่ได้นี่ เอามาผูกไว้หมองต้นไม้นี่ขายดี
รักหมานนี่
ลักหมาน
รักหมาน
เอา
มองนี่มันหมานนี่
มันหมาน เท่าใดหมอน้อยๆนี่
ซื้อเขามาบางยาแหละสามพันห้าครับ
โอ้ซื้อมาสามพันห้า
มีกำไรกับขาย
โอ้
กำไรเลย
ซื้อ <laughs> ซื้อมาสามพันห้าให้กำไรขายเลยเอา
ครับผมแล้ว
ตัวไหนอีกบ้านี่
มีตัวเดียวนี่ละ
เอาตัวเดียวนี่บ่
ครับมาซื้อมันนี่ซื้อจังซี่
อยู่หลักหมานนี่นะ
ครับ
ซื้อมาสามพันห้าแต่ให้กำไรขาย
ขายก็ได้เอาไว้
เออ หลักหมานเลยเนี่ย
รักหมาน
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกสามหก
หกสามหก
เก้าห้าหนึ่งสอง
เก้าห้าหนึ่งสอง
ห้อยบอมพักหวานหลาย
ห้อยบอมพักวันหลายวันแจงนั่ง
ครับครับ
เอา
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายครับ ลักหมานบ่ลักนี่หมานทั้งคนทั้งงัว เต็มอาญาอยู่หุ่นคน เออ เอาห้องผู้ใดเนี่ยห้องห้อยโบ้บ่เดี๋ยวนี้
ห้อยโม่ซุ่มนี่ห้อยห้อยกองใจซุ่มนี่
ไปโอ้กองใจมีเบอร์ ห้อยซูโม่ไปใส่เราห้อยซูโม่ แม่นี่ห้องไฟห้อยบอม จ้าของไฟ
เอาลูกกองใจนั่นแหละ
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเจ้าบ้านเฮ้ยนั่งตัว
ใหญ่นิ่มใหญ่นิ่ม มีอะไรไหมวันนี้มีอะไร อันนี้ไม่มีอันนี้สวยๆของใครนี่
พันหนึ่งนะคันแต่ท่านได้แจ้งเลย
เอาย้อนได้แจ้ง
ค่อยก็จังราคาแข่งเดี๋ยวค่อยไม่ได้ขายแม้มัน
อืม
ยอดมื่นลงมา
เดี๋ยวนะไม่ได้เว้าเลย
เอาไทยเฮ้าต่อกันเองนี่แหละห้อยบอมกับห้อยเอฟนี่แหละ
มีเว้าเรื่องอะไรเนี่ย
ห้อยบอมห้อยเอฟต่อกัน
ไทยนี่ไหม
เออ
เอาเบิ่งเนี่ยเนื้อหนังมันหนากระโดดเจ้า
เอา
โอ้ย
ไหนห้อยบอมจะเอาไปผูกเส้นลักหมัน ลักหมันห้อยบอม
ตุบ เอาให้สิบเอ็ดที่ตัวท่านได้แจก
ห้อยเอฟเท่าไหร่ล่ะ
เอาเสียวสิบสอง
โอ้สิบสองเพิ่นให้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนี่ให้แต่บ่ท่านได้แจ้ง
เออขายบ่ได้
สิบคนให้แล้วสิบเอ็ด
อืม ขาย
ตอนนั้นบ่ท่านได้ขายแม่มัน
<laughs> โอ้บ่
ขายแม่มันแล้วตอนนี้
บ่บัดนี้ขายแม่มันแล้ว อยากได้สิบสองเนาะ
สิบสอง
เอออยากได้สิบสอง
แม่นาง
ร้อยเศร้าแม่นั่ง บ่ทันพบปีดอก
บ่บ่ประมาณแปดเดือน
อืมแปดเดือนเอาทั้งไตโอนต้นแข้งขาดีตำนี้บ่มี
เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละ มันมีหนัง
สิบสองสิบสอง
หนังหนาตึบ
หนาตึบ
เออหนังหนาตึบหุ่นได้เลย
หนาตรึบ
หูพร้อม
หู้พร้อม
ใส่ปั๊มจูงก็ได้
อ๋อใส่เมาสวยๆ
ยังว่าล่ะ
เล็บ
สิบสอง
เล็บก็งาม
เล็บก็งามเนาะเนี่ยนิ่ม
งามเบิด
ลึงก็มี
บ่มีตำหนิหยัง
ลึงก็มี
เออลึง
ยังยังอีกเนี่ยเนี่ยนิ่ม
ยาว
ยังอีกเนี่ยนิ่ม
หางกระดก
หางกระดกหางกระดกหางยาว
หางลาก
หาง
พื้นจ้ะ
หางลากพื้นแม่นยังอีกเนี่ยนิ่ม
สีแดง
สีแดง มียังอีกเนี่ยนิ่ม
สำคัญอยู่ตรงสีนี่
เนี่ยนิ่มมียังอีกบ่นี่ หมดแล้ว ตามตำราหมดแล้วหมื่นสอง
หมื่นสองพัน
เบื้องลึงมันครับเรื่องมันยาวตั้งแต่ข้าง
เออ
ที่
ฮอด
รอดสะดือพี่
ฮอดสะดือนี่คือเรื่อง
โอ้เป็นตะเล่งโอ้
เงือคือเรื่องอายุแปดเดือนยังน้อยอยู่หมื่นสองเบอร์โทรห้อยเอฟ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่สามแปดเก้า
สี่สามแปดเก้าโทรมาหาห้อยเอฟ
ครับโทรมาหาผมได้ครับ
อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์
เบอร์นี้ ใครรับก็ได้เบอร์นี้เราไม่จำกัดคนรับ
<laughs> กาฬสินธุ์หยังเกาะ
กาฬสินธุ์นี่ดินดำน้ำซุ่ม
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
ป่ากุ้มบอนคือแขแกงหาง
ป่ากุมบอนคือแขกแกงหาง
ป่าหน้าห้องคือเสียงฟ้าลัน
ป่าหน้าห้องคือเสียงป่าลัน
จักกระจานห้องคือฟ้าสีลงบน
จักรจันห้องคือฟ้าสีลวงบน
นางเลย
นางเลยเกือบลืมนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ อืม ห้อยเอฟ เขาวงดงอู่ข้าว สาวผู้ไทยงาม น้ำตกผิว ทิวเขาเรียงราย มากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส ทฤษฎีใหม่ น้ำพระทัยจากในหลวง
พี่
งานผู้ไทยหน้าหน้าศาสตร์
พี่ผมจับมือเนี่ยพี่
หน้าหน้าศาสตร์เขาก็ผ่านไป เมื่อกี้นี่เอาห้อยเอฟจากอำเภอเขาวง
ไปอยู่
ดินแดนของผู้สาวงามเด้อสาวผู้ไทย
ครับ
สาวผู้ไทย ครับ เออ เออครับสวัสดีครับ ได้ยังละมื้อนี่
เอา
โอ้ขายไปแล้วขายไปแล้ว <laughs> เอาขอพูดเลย บอก <laughs> เออ แมน นี่แหวงยังบ่มื้อนี่
ครับครับยังอยู่
เอานี่บ่
นี่แหละของผมยังอยู่โคมหนึ่งขายออกตัวหนึ่ง
เอา แม่ลูกบ่ครับนี่
ครับครับแม่ลูก
อันนี้แม่เพิ่น
แม่เพิ่นท้อง
หางยาวๆ อันนี้ลูกเพิ่น โอนตัวนี่ลูกเพิ่น
ครับ
อืม อันนี้
เออเบิดละเด้
อันนี้ คู่นี้เท่าไหร่ครับแม่กับลูกนี่
คู่นี่เศร้าสี่ห้าร้อยครับ
เศร้าสี่ห้าร้อย ลูกแรกลูกสอง
ลูกที่สองครับนี่
โอ้อันนี้ลูกลูกที่สอง อันนี้ลูกสอง
ตัวนี้ครับนี่ตัวพี่มันได้ได้ตัวหนึ่งแล้วไหม
โอ้ โอ้อันนี้ลูกแรกนี่
แมนบันเพิ่นทับอีกเลย
อ่าโอ
ท้อง้แล้วนี่
เอานี่นี่นี่ อันที่สองจะไปแล้วแข้งขาตรงนี้บ่มี เอาคู่นี้สองหมื่น
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
เอาคู่นี้เด้อ อันนี้เป็นตัวเมีย
ครับ เออ
อืมดู
รายละเอียดโทรมาถามผมตัวนี้
อืมเอา
อ่าคือเขาเจ้าทับแล้ว
อืม
ตัวนี้เข้าพันหาครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร เบอร์ไม่ผมจำนี่ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกห้า
สามหกห้า
หกสองหนึ่งสี่
หกสองหนึ่งสี่เบอร์ไม่บอกครับนี่
ครับพ่อแหวงครับ
พ่อแหวงงัวเลี้ยงจากเมื่อบดีเบอร์นี่เป็นเบอร์ไม่เอายังบ่คุ้นบันได
ครับ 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 ครับครับคนพ่อนคุณ
ต้องจดใส่บัญชีเงินมุง
<laughs> จนจดใจบัญชีกันครับ
บัญชีเงินมุง บัญชีเงินมุงมื้อนี่ขอบคุณหลายๆเด้อแม่แหวงครับ
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
แม่กับลูก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แม่ปอ แม่ปอมีอะไรไหมวันนี้เนี่ย โอ้แม่ลูกนี่งัวไทยหน่อยๆเฮานี่ โอ้แม่ลูกลูกตัวเมียบ่ครับนี่
ตัวเมีย
โอ้ลูกตัวเมียเลยแม่ลูก ลูกแรกเพิ่นบ่ครับ
ลูกสอง
โอ้ลูกตัวที่สองเนาะแม่กันร้อยเศร้าเป็นงัวไทยเอา
ไทยจ้ะ
หางยาวดีตัวงัวไทยนี่งามตัวนี้นี่ลูกเพิ่น
ลูกงามดี
โอ้ลูกตัวเมียบ่ครับ
จ้าตัวเมีย
อืมตัวเมียได้ครับเด้อลูกตัวเมีย นี่ลูกเพิ่นเด้อ ลูกตัวที่สองเนาะอืมลูกตัวที่สองตัวเมียไปน้ำแม่เท่าไดแล้วครับ
ราคาหมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อยมาไปเลี้ยงแน่เนาะ
สองตัว
ให้ลูกดีเด้อสองตัวหมื่นสามห้าร้อยปล่อยไว้ให้ไว้หน้านะครับ กินเฟื่องกินหญ้ากิน เม็ดกินหอยกินมะทุแนวเขียดน้อยพักกันแย่งกันเยื่อง มันเลี้ยงง่ายได้งัวไทยบ้านเฮานี่นี่ลูกแม่ลูกพ่อแม่เด้อ เอามาเอาครับอืมใส่อีกครับบ้านนี้
นี่ดีค่ะ
โอ้ตัวนี้แม่สาวสวยๆซาดูเล่นี่นะ
ซาโลเล่
โอ้แม่สาวซาดูเล่สูงตัวใดละแม่ปอ
ร้อยซาวบวก
ร้อยสาวบวกอายุประมาณจักส้นปีเนี่ยเนาะ
จ้าประมาณปีกว่า
ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้ว <laughs> สดใสดีเด้อ สีไหมทองทองแข้งขาดี เอาราคาเท่าไหร่ครับแม่ชาโรรี่
สามห้าร้อยเหมือนกัน
หมื่นสามห้าร้อยเนาะ หมื่นสามพันห้าร้อยได้ครับแม่สาวน้อย ชาโรรี่หมื่นสามพันห้าร้อยอันนี้เด้ครับนี่
อันนี้ไทยกระโปงไทยกระโดด
ไทยกระโดน
จ้า
มาเอาไปเลี้ยงแน่นี่ <laughs> ตัวเมีย ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียค่ะ
เอ้ยคือหูคักสุดเลยนี่ เขาไว้ใกล้ก็ว่าเป็นหยังเลยบัดนี้ ประมาณจักเม็ดหนึ่งเลยเนาะ
จ้า
เจ็ดพันเจ็ดร้อยงัวไทยกระโดนเป็นตัวเมียนะครับ บ่ถึงหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เอาเจ็ดพันเจ็ดร้อย ตัวใดอีกครับบัด ตัวผู้
ตัวผู้ก็ไม่ถึงหมื่น
ตัวใดครับตัวผู้นี่
ตัวผู้เก้าพัน
เก้าพัน หันลิ้นน้ำอยู่บ่แม่ปอ เก้าพัน เก้าพัน เพิ่นเป็นชาโรเล่เนาะตัวผู้ เอาเม็ดสิบห้านี่แหละเนาะ แม่นบ่ครับตัวนี้
แม่นค่ะ
โอ้แม่นคือกัน
อันนี้คือบ่จักราคา
โอ้บ่รู้จักบ่เอาบ่เป็นหยังครับท่าน เอาเท่านี้เนาะเอาเท่าที่รู้จักนี่เนาะ เอาบาทนี่เด้อตั้งเมื่อถึงถ่วนแต่โค้มพุ่นละ อืมมาฮอดนี่ละเอาเบอร์โทรแม่ปอครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดสามสี่ศูนย์
เจ็ดสามสี่ศูนย์ อยากได้งัวไทยงัวพวกนี้โทรมาหาแม่ปอ จากปอนำโชคฟาร์ม อำเภอนาคู่ จังหวัดกาฬสินธุ์ อยากได้แบบไหนอยู่คอกโบเอื้อ หามาให้ได้แบบทุแนว นี่คือแม่ปอ ครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆครับ
รถที่ใส่
ใช่บักกะต่างกันแล้ว
เดี๋ยวรถ
ห้อยไว้ยังบ่มื้อนี่ เอามื้อนี้ขึ้นหน่อยนะมื้อนี้ห้อยไว้ ขายหมดแล้ว
บอกว่าน้ำมันดอก
โอ้
สร้างคน
ชาโรเร่ ได้ลูกมาสาม <laughs> เม็ดเศร้า ฮะ ได้ลูกมาจาก หนึ่งสองประมาณสองตัวนะครับเด้อ ประมาณสองตัวแกงกาวิ่งเท่าไหร่ราคา เก้าพันเก้าบ่ถึงหมื่น เก้าพันเก้าร้อย เอา คนแช่งรถบ่นั่นบ่ ป้าโทโมโตคอด <laughs> เอาเก้าพันเก้าร้อยเด้อตัวนี้ อ้าวได้ลูกหนึ่งบ่เนี่ย โอ้ได้ลูกมาตัวเดียวหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยหมื่นเจ็ดห้าร้อยร้อยสี่สิบบวกได้เอาหมื่นเจ็ดห้าร้อยหางยาว ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อสีแดงนี่แหละเอา ร้อยสี่สิบบวกตำหนิไม่มี นี่หน้านงๆนี่เนาะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะขอบหูดำๆนี่แหละเด้อ ชึบเอาเรียบดีหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับได้ลูกมาตัวเดียวครับนี่ ได้ลูกมาตัวเดียวเอาไปเลี้ยงครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ เอา ตัวนั้นบ่ถึง บ่ถึงหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ้าโนเล่นั่น เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เก้า
เก้าหกหกเก้าห้อยไหวห้อยไหวคนเก่าคนเดิม จากบ้านกุดหว้าอยากได้งัว มานี่ละทุกมือเลย บ่ต้องรอให้ฮอดตลาดนั้นก็ได้มีให้
วันพฤหัสเป็นวันนัด
อืม เอาขอบคุณหลายๆครับ ครับขอบคุณหลายๆหมดแล้ว
ใช่เพิ่นนะครับ
ฮะ
เวียดนามมันก็เขามาซื้ออยู่ได้กุดหว้านะคนมาขายเด้อ
อ๋อบ่ เวียดนามบ่ เวียดนามเหนือหรือเวียดนามใต้ <laughs> โอ้ โอ้ขายหมดแล้วเนาะนั่ง
เอาไปไว้พูนแล้ว
เอาไปไว้แล้ววะ <laughs> เอาหมดตลาดนะครับเด้อจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับตลาดบ้านกุดหว้าผมทายจนว่าตลาดได้สามคลิป นะครับเว้าเหรียญว่าหัวไว้ก็พอค่านะครับขอให้พี่น้องได้ติดตามทุกคลิปนะครับเด้อ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ